คิดให้ใช่ คิดให้โดนนะคะ คิดให้สนุกและสุขใจ รายได้เกิดขึ้นมาแน่นอนนะคะ หลายๆคนเป็นความกังวลมากว่าตัวเองจะมีรายได้อย่างไรกับชีวิตของตนเองนะคะ จึงขวนขวายเข้าสู่นะคะกรอบของนะคะที่สังคมมอบให้อย่างชนิดที่ว่าเข้าสู่วงจรเหมือนหนูปั่นจันนะคะ อันนั้นก็เป็นเรื่องราวไม่ผิดถ้าจะไปเรียนรู้เพื่อที่จะหาตัวตนที่แท้จริงระหว่างทำงาน ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ค่ะ แต่เอาแท้ที่จริงแล้วสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ชีวิตมามากขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะสิ่งที่เราเนี่ยนะคะสามารถที่จะนำความรักนะคะในหน้าที่การงานหรือนะคะความเป็นชีวิตส่วนตัวบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เกิดในเรื่องราวของการเงินได้วันนี้นะคะ อยากให้ข้อคิดนิดนึงเอ่อเรื่องไม้จิ้มฟันนะคะถ้าเรามาตระหนักดูนะคะ ในเรื่องราววิวัฒนาการนะคะการที่ทานอาหารแล้วมันติดฟัน ไม้จิ้มฟันก็ยังถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการแก้ปัญหาให้มนุษย์ แล้วจำนวนมนุษย์จำนวนเท่าไหร่ล่ะ ไม้จิ้มฟันจึงนะคะสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคนคิดคนผลิตคนขายและนะคะคนที่จะเป็นเรื่องราวของ marketing เกี่ยวกับไม้จิ้มฟันได้เลยนะคะ ดังนั้นสินค้าอะไรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่มันนำมาแก้ปัญหามนุษย์ได้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของการสร้างรายได้ทันที แล้วนะคะมนุษย์เนี่ยนะคะทุกวันนี้มีสินค้าล้นตลาดแล้ว แต่ก็ยังมีคนคิดนวัตกรรมแก้ปัญหายกระดับขึ้นไปขึ้นไปอีกนึกออกไหมคะ ดังนั้นในเรื่องของมือถือวิวัฒนาการของการใช้นะคะโทรศัพท์การสื่อสาร มันก็มาจากในเรื่องราวของการที่ใช้อะไรนะกระบอกไม้ไผ่บ้างสองอันที่ใช้สายนะคะที่เราเคยเรียนสมัยเด็ก แล้วก็ที่เราใช้ชีวิตที่ผ่านมา มีโทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์หยอดตู้สาธารณะมาเป็นแพ็คลิงก์นะคะ และเสร็จร้อยก็อยากจะทำโทรศัพท์ไร้สายนะคะเพื่อหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์หยอดเหรียญหรือโทรศัพท์บ้าน เราก็จำได้กันอยู่ใช่ไหมคะว่าเราก็เจอโทรศัพท์เครื่องเท่ากับกระเป๋าเจมบอลน่ะนะคะจนทุกวันนี้มันก็วิวัฒนาการพัฒนาเพื่อแก้ไขปัญหาจากเครื่องใหญ่ๆ กลายมาเป็นเครื่องบางเล็กนิดเดียวอย่างเช่นปัจจุบัน แล้วนะคะยังมีวิวัฒนาการก้าวหน้าไปอีกนะคะ มีการฝังชิปอยู่ในตัว แล้วก็ใช้จอที่ไม่ต้องแบบพกพา นึกออกไหมคะ มันจะมีวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจากการคิดได้ในสมองของเพื่อนมนุษย์เรา หรือแม้กระทั่งตัวเราเองนะคะ ดังนั้นในตัวเราเองเนี่ยจงหาสิ่งที่เราต้องสร้างให้กับโลกใบนี้ให้ได้ค่ะ เมื่อเราหาสิ่งที่เรานะคะต้องลุกขึ้นมาสร้าง และเป็นเฉพาะเราคนเดียวเท่านั้นนะคะ โดยไร้คู่แข่ง และไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร เมื่อหาได้เมื่อไหร่ นั่นแหละคือทางไหลของเงินของแต่ละคนค่ะนะคะ ง่ายๆก็เลยนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าเราเนี่ยนะคะจะไม่มีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือเหมือนคนอื่น ขอให้นะคะอยู่ในเรื่องลมหายใจของตัวเอง และถามตัวเองว่าเราเกิดมาเพื่อสร้างอะไรให้กับโลกใบนี้นะคะ และขอให้นำหลักฐานนะคะมามาเป็นลักษณะของการมองเห็นการได้ฟังหรือเหตุการณ์สถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้เราเกิดในเรื่องของปัญญาปิ๊งแวบนะคะเพราะว่าถ้าเราเข้าในส่วนของโลกส่วนตัวนะคะโลกภายในของเราแล้วเนี่ย อาการของปัญญาหรืออาการของไอเดียปิ๊งแวบมันจะมีมาสำหรับพวกเรา และนะคะเส้นทางในอาการปิ๊งแวบหรือเหตุการณ์ในการที่จะทำให้เรามีนะคะในการช่องทางในการทำเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแล้วก็เลี้ยงครอบครัวเราเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่เราต้องเชื่อด้วยแล้วก็รีบลงมือทำนะคะไม่ใช่ไปขอแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเหตุการณ์สถานการณ์มาตรงหน้านะคะมีการสงสัยอีกนะใช่หรือเปล่าเนี่ยมันจะทำได้ไหมเนาะนะคะมันเท่ากับว่าเป็นเรื่องราวของการผลักนะคะผลักเหตุการณ์ที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยประสบความสำเร็จออกจากชีวิตเราไปอย่างน่าเสียดายนะคะชีวิตมันเรียบๆง่ายๆนะคะอยู่ในความรู้สึกอย่างสนุกสนานนะคะรักตัวเองเยอะๆและให้คุณค่ากับชีวิตตัวเองอย่างทุกๆวันนะคะแค่นี้เองค่ะเดี๋ยวมันจะมีพลังพิเศษเกิดขึ้นในชีวิตคุณแน่นอนนะคะเพียงแค่รอนะคะและก็เชื่อใจไว้วางใจว่าสิ่งดีๆจะเกิดกับชีวิตเราค่ะ